สวัสดีค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดเขาทำเทียมค่ะ พามาชมบรรยากาศที่วัดนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ถือว่าตอนนี้นะณปัจจุบันนี้เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ ก่อสร้างมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ สวยมากเลยอ่ะ หลวงพ่อองค์ใหญ่แกะสลักจากภูเขา ภูเขาสมัยก่อนตรงนี้เป็นเหมืองแร่เก่า ตรงนี้เป็นบ่อบัว วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดยังไม่เคยมาแวะมากันนะคะ บรรยากาศก็ดีมาก อีกหน่อยนะ ถ้าต้นไม้ต้นต้นไม้แบบโตเต็มที่เนาะ คงร่มรื่นน่าดูอะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตก น้ำตกทำเทียม นั่นก็น้ำตกทำเทียมเช่นเดียวกัน โอ้ยสวยอ่ะ สวยค่ะสวย ใครยังไม่เคยมาแวะมากันนะคะ อยู่อำเภออู่ทองค่ะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ วัดเขาทำเทียม ขออนุญาตไหว้พระกันก่อนนะคะ นี่ วันนี้เดินทางมากับน้องปอค่ะ มารีวิวที่ดินค่ะ ก็เลยแวะมา ไหว้พระกัน ได้มาแล้วค่ะ ดอกไม้ธูปเทียน ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ
ก็ดอกไม้ก็จะพรมน้ำมนต์นะพรมน้ำมนต์หรือถวายสังฆทาน นะครับ
หลวงพ่ออู่ทอง
ตรงนั้นท่านเพิ่มได้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนตรงกลางที่ตู้วัตถุมงคล นะครับท่านจำบุญนะตรงนั้นจะมีพระ มีพระวัตถุมงคลมอบให้ ด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่ออู่ทองทุกท่านได้สร้างได้กุศลแล้วก็จะได้ร่ำได้รวยนะทรัพย์สินเงินทองมากมาย
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านหลังจากไหว้หลวงพ่ออู่ทองเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านเดินอ้อมมาด้านหลัง มาชมบรรยากาศด้านนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังหลวงพ่อท่านนะจะเป็นถ้ำทะลุค่ะ มาดูมุมนี้ก่อน ให้อาหารปลา จุดนี้จะเป็นจุดให้อาหารปลานะคะ เราเอาอาหารปลามาหย่อนตรงนี้ แล้วอาหารก็จะไหลลงไปนู่น เห็นไหมคะ เห็นปลาไหม
น้ำอยู่ลึกมากเลย
<laughs> ปลานิลนะน่ะ
อืม
โอ้ยปลานิลทั้งนั้นเลยอะ โอ้ นี่เป็นเหมืองแร่เก่านะคะ ตรงนี้เย็นน่ะเนาะ เย็นมากเลยตรงเนี้ย บรรยากาศดีมาก ค่ะยังไม่เคยมามากันนะคะ
เนี่ย
อำเภออู่ทอง อันนี้ต้นต้นลูกว่า
ว่า ต้นว่า
ว่าลูกใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ ว่าเกษตร
ว่าเกษตร
ลูกใหญ่ๆใช่ถ้าเป็นว่าว่าป่าลูกจะเล็ก
อ๋อเขาเรียกว่าเกษตรใช่ไหม ลูกใหญ่ๆ อืม จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีที่มีที่ให้เที่ยวเยอะมากเลยนะ
อืม
สถานที่สวยๆอืมเที่ยวไม่หมด
เที่ยวไม่หมดแล้ว
เที่ยวไหมคนสุพรรณบางบางคนยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะ ด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นถ้ำทะลุแบบนี้ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นเหมืองแร่เก่านะคะ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลค่ะ ท่านมาบูรณะ มีดอกซากุระ ทุเรียน มีทุเรียนลูกเริ่มเลย ดูสิ ทุเรียนลูกใหญ่มาก สุดยอด สายมูไม่น่าพลาด
สวยไหมครับเนี่ย
มาที่นี่ ได้ไหว้ครบเลยค่ะ สวยค่ะ สวย
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ
การปรับลงสวย
ค่ะ พอดูเนี่ย เป็นหินเนี่ย
เออ
หินนำโชค ดูค่ะเป็นหินนำโชค เป็นกำไลหินนำโชคนะคะ สวยนะคะเนี่ยผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว มีน้ำมันตะเกียง อันนี้ อันนี้เป็นอะไรคะ
หลวงพ่อเมื่อกี้ก็เอาไปแล้วไม่ได้เอามาคืนหลวงพ่อหลวงเจ้า
อ๋อ
หลวงพ่อองค์ใหญ่
อ๋อ เป็นหลวงพ่อ นี่เป็นหินแกะสลักนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้คือกวนอิม วันนี้เราพาเพื่อนๆมาวันธรรมดานะคะ วันธรรมดา คนก็จะไม่เยอะค่ะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะ บอกเลยนะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะคะ ถ้ำเจาะทะลุ เพราะว่าที่นี่เป็นเหมืองเก่า เรามารีวิวที่ดินกันค่ะกับน้องปอก็เลยผ่านมาก็เลยถือโอกาสมา มาขอพรท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปปิดทองกัน เอาบุญไปฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปิดทององค์พระกันค่ะ ปิดทองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินออกไปรอบนอกนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมานะคะ วัดเขาทำเทียมค่ะ ท่านใดไม่เคยมาเชิญชวนนะคะ อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ชื่อว่าวัดเขาทำเทียมหลวงพ่ออู่ทองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวนอุทยานแห่งใหม่ค่ะ หรือว่าแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่มีแต่ความสวยงามค่ะ เชิญชวนนะคะอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นโพทองนะคะ บางท่านที่มาถึงแล้วก็จะมาเขียนชื่อ จารึกไว้ตรงนี้ค่ะ โพทองแห่งนี้ สวยมาก เอาจริงๆนะคะ สวยงามมาก สวยงามจริงๆ ด้านหลัง จะเป็นถ้ำแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่ออู่ทอง องค์ใหญ่ แกะสลัก แกะสลักจากหินภูเขา ตรงนี้จะเป็นแผ่นศิลา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูด้านนู้น เราเดินออกมาจากถ้ำค่ะ แล้วก็มาทะลุตรงจุดนี้ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ด้านนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า มี ทั้งหญ้าจริง แล้วก็ตรงเขียวๆตรงนู้นค่ะ จะเป็นหญ้าเทียม ตรงนู้นจะเป็นแบบหญ้าเทียม แล้วก็เป็นขั้นบันไดสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงนั้นกำลังจะสร้างก่อสร้างสกายวอล์คค่ะ อีกไม่นาน อีกไม่นานเราก็จะได้ชมความงามแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปหวาดเสียวกันนะคะ กำลังสร้างสกายวอล์คค่ะตรงนู้น ดูช่าง ดูช่างสิคะ ช่างไต่เขาเห็นไหมคะ สูงอยู่นะ สูงอยู่ ถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่คงจะสวยงามมากเลยค่ะ สกายวอล์ก วันนี้เรามาวันธรรมดาค่ะ คนก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะว่าเรามาทำงานผ่านผ่านมาก็แวะเข้ามากราบไหว้ขอพรหน่อย เพราะว่าเราทำงานเสร็จเร็วค่ะ วันนี้มามารีวิวที่ดินกับน้องปอค่ะ อำเภอดอนเจดีย์ค่ะ แล้วก็ขับรถออกมาทางอู่ทองเพื่อจะกลับนครปฐมค่ะ ก็เลยแวะเข้ามากราบไหว้ท่าน ถ้าท่านใดยังไม่เคยมานะคะ เชิญชวนนะคะ วัดเขาทำเทียมค่ะ อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตรงนี้ น่าจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดยังไม่เคยมาดูคลิปแล้วเชิญชวนนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมา ผ่านไปผ่านมาทางนี้ค่ะ
ท่านก็นำไปแขวนบูชาท่านได้จะขอพรขอโชคขอลาภท่านปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวและตัวเราให้มีความสุขกายสบายใจ
ตอนที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาด้านนู้นเนาะแต่ตอนนี้เราจะพาลงด้านข้างตรงนี้นะคะ
ขอหนึ่งตัว แผ่นทองติดที่องค์หลวงพ่อโตทองด้านหน้าจากสามองค์สามแผ่นแผ่นองค์
เพื่อเดินชม บรรยากาศด้านนี้ด้วย
หนึ่งแผ่นอีกองค์ต้นแบบหนึ่งองค์หนึ่งแผ่นอีกองค์ที่เป็นรองด้านในหนึ่งแผ่นและติดที่หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
ถ้าต้นไม้โตเต็มที่นะจะต้องร่มรื่นมาก จะต้องสวยมาก แล้วก็สกายวอล์กตรงนู้นเสร็จนะ ตอนนี้สกายวอล์กก็ยังไม่เสร็จ สวยงามจริงๆเลยค่ะ เขียวๆนั้นหญ้าเทียมนะป่ะ
เออ <laughs> หลอกกัน
พวกพี่เคยเคยไปถ่ายรูปกันแล้ว
หลอกกันได้
มีทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียม หญ้าจริงอะถ้าหน้าแล้งถ้าไม่ใช่หน้าฝนเขาก็ไม่ค่อยสวยเนาะ แต่มันก็ได้อยู่นะ มันก็กลมกลืนนะธรรมชาติดูค่ะดู นี่เรามาหน้าแล้งนะคะไม่ใช่หน้าฝนนะ อืม ด้านนู้นกำลังบูรณะกำลังสร้างอะไรไม่รู้อ่ะ สวย ดูค่ะ หลวงพ่ออู่ทองค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ วันนี้พา พาเพื่อนๆทางบ้านพาผู้ชมทางบ้านมาไหว้พระนะคะ สวยงามจริงๆเลย มาไหว้พระขอพรกันค่ะ สถานที่สวยๆ บอกเลยนะว่าถ้ามาวันหยุด มาวันหยุด เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์คนค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ แต่ก็ลานจอดรถก็กว้างนะคะ ที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลมตกอาจจะต้องสวยมาก
อืม
ดูสิ